กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ ยังอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ กับ ทีมงานเอกชัย วิ่งงานปากบ่อ ของ โครงการ ก่อสร้างฟาร์มหมู นะครับเนื้อที่ประมาณสิบไร่ ที่บ้านยางน้ำอ้อมครับตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เทดินแล้วครับ คันแรกเดก้าสีขาว วันนี้วิ่งกันอยู่ สามคันครับแต่หกล้อมีทั้งหมด สี่คัน แต่ว่าจวดกันอยู่สามคัน ไปแล้ว เรียบร้อย ในคลิปที่แล้วนะครับเราได้ดูการ ขุดดินของ ฝั่งนู้นแล้วครับ ฝั่งบ่อดินนะครับ ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ ขุดสระ บ่อดินนี้เป็นการขุดสระ หมดไปแล้วลูกหนึ่งลูกที่สองกำลังขุดอยู่ มาแล้วครับเดก้าสีน้ำเงิน ทีมงานเอกชัยครับ สติกเกอร์ที่ ติดอยู่บน ห้องเก๋งของ รถแบคโฮ
ลองมาแต่เหิง เขาลองหน้าเขาคุดตานะ
ขุดสระ
เอาเอาซะเอาซะ
เทดินแล้วครับ ที่เทสบายๆครับที่ขุดก็สบายๆ ทุกอย่างสบายๆครับ เว้นแต่อากาศ อากาศกำลังร้อน อยู่ในเนื้อที่ ประมาณสิบไร่นะ เทมาจากนู่นเลยครับ ความกว้างประมาณสิบห้าเมตร นี่ อาจจะเป็นถนนรอบนา ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น คอกหมูครับน่าจะอยู่ตรงนี้ ที่เทไว้เนี่ยก็เป็นแนวนะครับ เขาก็จะปักหลักไว้ ปักหลักเนี่ยหลักขาวๆเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ยอยู่ตรง ท้ายรถเดก้าสีน้ำเงินเนี่ยตอนนี้เลยนั่นแหละครับ น่าจะถมไปถึงนั่นแหละ วันนี้มาไม่เจอเจ้าของนะครับ เสียจิ้งสุดหล่อ จากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ แกมาเป็นเขยบ้านจากน้ำอ้อมครับ ชุมพลบุรีสุรินทร์ จะมาเปิดฟาร์มหมูที่นี่ ถ้ามาตอน ถ้าผมมาตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยก็น่าจะเจอ น่าจะเจอเจ้าของครับ แล้วก็จะได้รู้รายละเอียดว่า โครงการของแกเนี่ยจะทำอะไรไปยังไงมายังไง ก็คงจะมาติดตามความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อเผื่อใครๆหลายๆคน อยากจะทำฟาร์มหมูแต่ไม่รู้ว่า ต้องลงทุนเท่าไหร่จะต้องอะไรบ้าง ก็หวังว่าจะช่วยได้นะครับ ใช้งบถมดินไปเท่าไหร่ต้องมีอะไรบ้างมีสระมี คอกหมู มีเล้าหมู มีอะไรอีกหลายๆอย่าง ไอเสาไฟฟ้านี่ก็คือ แท่งน้ำบาดาลเจาะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะห่างไกลจากชุมชนอยู่ ครึ่งกิโล นะครับห่างจากท้ายบ้านเนี่ยประมาณครึ่งกิโล เรื่องกินเรื่องอะไรก็ ไม่น่ามีปัญหาไม่น่าจะส่งผลกระทบ เพราะว่าอยู่ทิศใต้ของลมด้วย เทกันสบายๆครับ วันนี้ น้องออมทรัพย์พาทัวร์ เดี๋ยวลากันเท่าเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับผมตี๋เล็กสายมันครับ จะไปโผล่ที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตามไหมครับผมสวัสดีครับ